นะ สวัสดีครับพบกับช่องลุงเดียชาแนลนะครับผมเนาะหลังจากห่างหาย ไป 3-4 วันนะครับ พอดีจัดการเรื่องรานเรื่องไรนะครับผมเนาะ กับปานางก็อัปเดต IFC ดูเรื่อยๆนะครับสำหรับเด็กๆไม่เอานะลูกไม่เอา วันนี้ลมแรงครับ ลมแรงมากๆ หมูอ้วน ทำธุระส่วนตัวเสร็จสับเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ตอนนี้ <laughs> ก็มาลบ ทั้งลมแล้วก็หนาวนะครับ แต่ไม่มากนะครับหนาว ไส้แตกอีกแล้ว อาร์เจนตินานะครับวันนี้สุดหล่อ เฮ้ยเสียงใครอ่ะ โอ้เสียงนี่เสียงแม่อ่ะ เดี๋ยวพ่อนี่เอาก่อนตะกี้พาเขาไปเข้าห้องน้ำเนาะเอา เละ แล้วก็กลับก้าวมาที่นอนต่อเหมือนเดิมนะครับ FC ยังคิดถึง FC เหมือนเดิมนะครับหมู่อ้วนว่า ไม่ได้ห่างหายไปไหนนะครับผมเนาะแต่ว่า ทำธุระอื่นอยู่นะครับผม ขอบคุณ FC ทุกคนทุกท่านที่ยังเป็นกำลังใจให้กันมาตลอดนะครับไม่ทอดทิ้งเด็กๆ นะครับลุงเดียกับป้านางก็ ทำร้านทำไรนะครับไม่ค่อยได้มีเวลาใต้แต่เด็กๆก็ดูแลอยู่ตลอดนะครับ วันนี้ลมแรงมากๆจะมามู่ แน่แน่แน่ แม่มาได้แล้วนั่นอย่าไปดึงมันอีก ดึงสติ๊กนะครับมา กิกอามูทรายแตกแล้ว ฝัดจนทรายแตกทุกวัน แน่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  อะไรอะไร อย่ากินกันไปนะให้เล่นทีนึงแล้วนะอย่านะเล่นได้ ฟัดได้ ห้ามกินเข้าใจไหม ที่นอนพอครับ ห้องก็ยังดูไม่เรียบร้อยนิดนะครับไม่ได้ตัดซี่เลยทีนะ หมดงบครับ <laughs> บอกตรงๆครับ นี่ นี่ ใครมา อาหมูใครมาใครมาหน้าบ้าน ไล่ไก่ทีเดียวไปไล่ไก่เร็วไล่ไก่เสียงอะไรก็แก๊กก็แก๊กเร็ว นี่ นี่ ไปแล้วไปไหมเนี่ย ไปแล้วไปไม่ไป ฮะไปไหม ไปแล้ว ลมก็จะไม่ลมมันหนาว เล่นอยู่นี่แหละ เดี๋ยวไปดูน้องแป๊บหนึ่งนะ เข้าใจนะรู้เรื่องนะ ฟัดกับกิ๊กในห้องนี่แหละไม่หนาว ลมแรงนะครับผมเนาะตั้งแต่เมื่อคืนนะครับ แล้วก็จนถึงเช้านี้ก็ยังนี่ครับดูสิ แต่เด็กๆก็จะไม่ปล่อยเนาะ ไม่ปล่อยให้หนาวไม่ปล่อยให้อะไรเรียบร้อยครับผมนี่ตะกี้ปะนาง มาเปิดด้านล่างให้มันโล่งนะครับ นี่หนาวยังไม่ได้ทำความสะอาดของนะครับเดี๋ยวให้มันมีแดดสักนิดนะครับ FC ยังไงเองเล็กอ่ะยังไงอ่ะลูก ยังไงอ่ะดีๆเลยสองแม่ลูกอะไรอ่ะอะไรอ่ะ อะไรอ่ะ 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 อะไร ฮะ เล็กอ่ะ อะไรอ่ะ อะไรอ่ะ อยากออกเดี๋ยวมันออกไม่ได้หรอก นะหมดเวลาเดี๋ยวก่อน รอดอ่ะ ฮะรอดอ่ะ ฮะ สวัสดี FC ก่อนเร็ว สวัสดีก่อนเร็ว สวัสดีก่อนเนี่ยสวัสดี สวัสดี FC กันสวัสดี FC ไอ้มือไอ้มือ อาหารก็เหมือนกันครับขนมนมเนยกินไม่ทัน สมางเกินครับ เขารับจากมือลุงเดียแล้วก็เอาไปตั้งนะครับ เอาไปตั้ง ค่อยๆเอาลินละเมียละไม่ทีละนิดยิ่งเหล็กมาปั้งเดียวเรียบร้อยครับยิ่งเหล็ก <laughs> ช็อกไปปังเดียว ยืนกลางงี้บอกลุงเดียนะครับผมเนาะ เรียบร้อยไม่ทันยิ่งเล็กครับ ยืน รองกลางอีประมาณว่าเรียบร้อยแล้ว น้องเอาไปเสียแล้ว <laughs> ลมแรงนะครับผมเนาะ FC ยังไม่ได้ทำความสะอาดกองนะครับผมเนาะ ล้างตอนเช้าๆแบบนี้ก็สงสารเด็กๆครับ ก็เลยเดี๋ยวปล่อยไปสักพักนะครับ นะ ขอบคุณนะครับ FC ทุกคนทุกท่านที่เป็นกำลังใจกันมาตลอด นะครับ ใกล้จะส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่แล้วนะครับผมเนาะแล้วก็ FC ทุกคนนะครับร่ำรวยสุขภาพ นะครับร่ำรวย ความสุข นะครับ สุขภาพสำคัญความสุขสำคัญครับ จะมาดีๆ เงินทองมาทีหลังนะครับผมเนาะ มีเงิน มากมายก็สู้ ไม่มีโรคภัยไข้เจ็บไม่ได้ครับ ไม่มีโรคภัยไข้เจ็บเป็นสิ่งดีๆที่สุดครับแต่ร่างกายสมบูรณ์แข็งแรงสุขภาพจิตใจดี นะครับเงินหาไม่ยากครับ โอเคครับลมแรงเนาะ ดูครับ กันเด็กๆ จนข้างใต้นี่คือลุงเดียไม่อยากจะบอกแล้วครับว่า เรียบร้อยครับ ไก่ย่านี่เขาดึงกันไป หมดแล้วครับ สวัสดีวันนี้วันเสาร์นะครับผมนะใกล้ๆปีใหม่แล้ว ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายคุ้มครอง FC ทุกคนให้มีแต่ความสุขความเจริญนะครับ อย่าข้ามเขตเด็ดขาดพ่อบอกอย่าข้ามเขตกลับไปเร็ว กลับไปห้อง ข้ามเขตมานี่มา มาเร็ว <laughs> เข้ามา ดมแต่กินน้องแหละดมแต่กินดีๆนั่นแหละ หากินดีๆอ่ะ ก็ FC มีความสุขความเจริญนะครับผม ไก่ตึง ตอนรับปีเก่า แล้วตอนรับปีใหม่นะครับส่งท้ายปีเก่าแล้วนะครับผมเนาะ สำหรับคลิปนี้แค่นี้ครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับผม